สบายดี
สวัสดีครับ
มินตราสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
พ่อใหญ่สำริดคนไทยรักต่างวัยครับ
มื้อนี้เช้านี้มาอยู่หม่องครัว ห้องครัวคือเก่าเนาะ มื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูหมกปลาแซลมอน
หมกเศษชิ้นส่วนของปลาแซลมอนนะครับ
แม่น อันนี้เฮาตำเครื่องมาใส่เนาะ
ป่นบดเอา
บดเอาให้มันแหลกๆ
ข่าตะไคร้
ใส่สมุนไพรหลายๆ โลด
ข่าตะไคร้ บักพริก กระเทียม
แม่น
เอา ได้เอาใบมะกรูดใส่บ่นี่
บ่มีเด้
บ่มี เดี๋ยวไปเก็บเอาเป็นใบมาใส่
ซื้อ 100 อันนี้ ได้บักหลาย
มาจากหนองคาย เราแวะตลาดไทยสิรินะครับ
แม่น
แวะตลาดไทยสิริ แล้วก็เลยได้ปลามา อันนี้ 100 นะครับ
100
เป็นส่วนใดของมันนี่ ส่วนหนัง ส่วนหนัง ส่วนท้อง
ส่วนท้อง
หนังกับท้องนะครับ
แม่น
บ่มีก้าง บ่มี
บ่มี
แล้วก็อีกอันหนึ่ง 50 บาทนี่ มันจะมีเป็นหัว
มีหัว มีแต่ก้าง
หัวกับก้าง
แม่นบ่มีหยังกินปานใดนะ
นะครับ หัวกับก้าง
ส่วนที่หม่องกินมันน้อยนะ ก็เลยบ่เอา เอาอันนี้เลือกเอา
อันนี้มา
อันนี้ 100
ตอนแรกว่าจะมาต้มยำนะ มื้อนี้จะเฮ็ดเมนู
หมกใส่ใบตอง
หมกใส่ใบตอง
แม่น อันนี้หมกใส่ใบตอง บางคนก็หมกใส่หม้อเลยนะ แต่ว่า
อ๋อ อันนี้
แม่น มันเป็นเอาะเนาะ อันนี้มันเป็น
มันจะหมกใบตอง แล้วไปนึ่ง
หมกใบตองไปนึ่ง
อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวจะไปเก็บไอ้ผักนั่นก่อน
ปรุงเครื่องบ่เนาะ ใส่ผงชูรส 2 ช้อนน้อย 2 ช้อนกาแฟ อันนี้ใส่น้ำปลาร้า ใส่แต่น้ำปลาร้าก็พอแล้วเนาะ
แม่น
เราใส่หลายอยู่ บ้าโถ หอม ได้เครื่องซ้ำพุ่นน่ะ เอาน้ำมาเหยาะใส่หน่อยนึงบ่ ปลา100ได้ตังค์บักหลาย มาห่อใส่ใบตอง เป็นห่อสุดท้าย ห่อตัวแม่นี่
คือว่าห่อตัวแม่
ห่อใหญ่มันต้องเป็นแม่เป็นแม่เป็นผู้
ห่อใหญ่ อ๋อ
นี่ที่ลูกมันน่ะ
ลูกมันนี่
แม่น
บ่เสมอไปเด้อลางเที่ยลูกออกมาอ้วนกว่าแม่ก็มีเด้อ
บ่
แม่น
เอ้ยห่อใหญ่ๆเลยนี่
เห็นบ่ข่อยขนาดข่อยเป็นตัวพ่อมาเดี๋ยวยังใหญ่กว่าข่อย
<laughs> ลูกใหญ่กว่าเนาะ
ลูกใหญ่กว่าปาดโธ่อันนั้นจะเปิดก้อนหมู่หรือว่าอันเปิดรุ่นหมู่น่ะ
เปิดรุ่นหมู่มันนานสุกได้นี่ห่อใหญ่นี่ต้องกินห่อน้อยก่อน
แสดงว่ากินไปหนึ่งไป
<laughs>
บ่ทันได้ปิดไฟเห็นบ่
นี่
ปาดโธ่โอ้ยมันก็ใหญ่เกินกันโพดเด้อ <laughs> เอ้าพุ่นห่อเอียดเปียดซุมนี้เฮ็ดตอดปอดซุมนี้ตอดปอดอยู่นี่เอาไปหนึ่งบัดนี้
น้ำก็ฟดแล้วดิมันนึ่งบัดนี้30 นาทีได้กิน
อันหนึ่งแซลมอน
แม่น
นะครับแซลมอน อ่ะรอสักครู่
แม่นมาบัดนี้เฮาก็สิมาเบิ่งหมกปลาของเฮาปลาโถโถโถสุกแล้ว ปิดแก๊สเราจะเอาหมกน้อยกินก่อน จงไว้ตัวแม่ตัวผู้นี่ปลาโถเปิดเบิ่งดู หอม ป๊าโถน้ำบักหลายๆ เมื่อกี้บ่มีน้ำเด้
เดี๋ยวน้ำมันก็ออก
น้ำมันออกเนาะ
แม่นน้ำมันอยู่นำมันนั่นล่ะ มันทำปฏิกิริยาแล้วก็เป็นน้ำเอง
โถโถโถ
หมกปลาแซลมอน
แม่น หมกปลาแซลมอน
แซลมอน แซลมอน
โดนแล้วเด้บ่ได้กินปลาแซลมอนเนาะ
นานมาก
ตั้งแต่ได้กินตั้งแต่ตอนที่มิน
ตั้งแต่เจ้าไปเฮ็ดงานอยู่พุ้นละ
เฮ็ดงานอยู่นี่
ตั้งแต่เจ้าออกมาก็บ่ได้ไปซื้อกินอีกเลย
แม่น เอา
โอ้ สองหมก สองหมกนี่ส่ำหมกใหญ่หนึ่งบ่ บ่ซ้ำ บ่ซ้ำนี่เนาะ
หมกใหญ่มันจะได้สี่หมก
โอ้โห อ่ะ กินส่ำนี้ก่อน
แม่น มาทุกคนมากินข้าวนำกันเด้อ กับข้าวขึ้นโต๊ะแล้ว หมกปลาแซลมอนเนาะ
แซลมอน
แม่น โดนเติบที่บ่ได้กิน <laughs> ซื้อมา 100
อ่ะ มาลองเลยครับ เป็นส่วนเศษๆ มัน ส่วนหนัง ส่วนท้อง ส่วน
มันนี่แหละแซ่บอะ
มันมันนะครับ มัน
แม่น
เพิ่มความมันอีกจักหน่อยก่อน
มันอีหลี
มัน
พอดีเนาะ ความเผ็ดความนัว
นัวพอดี มื้อเช้าฝนตก นึกว่ามันสิบ่แดดเป็น ป่านนี้แดดออกแล้ว
ซักผ้ามื้อเช้า โอ้ย ซักผ้าใส่ฝนบ่
เทิงฝนตกเทิงฟ้าฮ้อง
ตื่นมาเลยไป ตกใจเบิด คือฮ้ายแต่ว่า
อยู่ในเมืองน้ำท่วมนะครับ น้ำท่วม หลายพื้นที่เลยเหรอน้ำท่วม
ตอนนี้มันเซาแห้งแล้วเนาะ
เพิ่นว่าฝนตกจะไปเชื่อใจดาว
มื้อเช้านั่งซักผ้าทางหลัง ฟ้าฮ้องตึ้ง ป๊าด ตื่นเลย <laughs> เจ้าบ่ตื่นบ่ นั่งอยู่นี่น่ะ
บ่
ขนคิงลุกเบิดแหวข้อยอะ ข้อยย้าน
มันก็เป็นธรรมชาติของเสียงฟ้า อยู่แถวนี้มันจะดี ตรงที่ว่ามันมีสายล่อฟ้า มันอยู่ใกล้สายล่อฟ้านะครับ คือแถวนี้บ่เคยได้รับผลกระทบจากฟ้า ถ้าอยู่สายนอกๆ ออกไปนี่ มันต้องระวังนะครับ ถ้าฝนตกฟ้าฮ้องจั่งซั้นน่ะ จะมาเปิดใช้โทรศัพท์ เครื่องมือสื่อสารจั่งซี้ มันก็อันตราย
เขาก็บ่ได้ใส่ทุกหม่องหมดบ่
มันก็อยู่ใกล้ๆ นี่แหละ มันก็ไปกับถนน ทางไปไสมันก็ไปหั่นล่ะ สายล่อฟ้า มันไปฮอดหั่นเบิด มันก็ดูดไป
แฮงๆ อยู่ซั่น กำลังซักผ้าย้องผ้าอยู่แม่มา ป๊าดโธ่ ตื่นมาแล้ว ถ้าสมมุติเราเอาแต่หัวกับมันก้าง
เอาหัวก็ต้องมาเล็ม
มีแต่เล็มหม่องหัวหั่นแหละ
หัวนี่ต้องมาต้ม ต้มยำ ค่อยสิแซ่บ ถ้ามาเฮ็ดจั่งซี้มันก็เล็มยาก
แม่น ต้มสดน้ำ
มันเหนียว เป็นปลาที่มันหลายดีนะครับ
แม่น
ปลาตัวเนี้ย เขาจะนิยมกินดิบนะครับ
เจ้าก็กินอยู่บ่ กินดิบ ปลานี่
เกือบทุกครั้งแหละที่กิน มันต้องกินดิบ จิ้มน้ำซอส จิ้มวาซาบิ กินกับวาซาบิเป็นอาหาร พวกอาหารญี่ปุ่น ปลาไอ้ทูน่า ปลาแซลมอน เขาจะกินปลาดิบกันนะครับ คือยังเจ้าไปซื้อดูๆ นะ ซูชิซูหยังเนี่ย คำละ 5 บาท 10 บาทนะ ที่เป็นแผ่นเขาวางไว้ มันบ่ได้ถืกไฟจักเม็ดเด้นะ ดิบเด้นะ
ดิบมาแล้ว
ปลาดิบ
พอดีอิ่ม
พวกหนังมันเขาก็เอาไปตากแห้งแล้วก็ทอด ทอดหนัง
ทอดหนังก็แซ่บ
เรียบร้อยครับ เช้านี้ ไม่ต้องอะไรเยอะแยะ นั่น จานข้าวเกลี้ยงไม่ไรนะครับ อันนี้สองหมก เหลืออยู่ในหม้ออยู่สองหมกน้อยกับหนึ่งหมกใหญ่
แม่น หนึ่งหมกใหญ่เท่ากับสี่หมกน้อย
ก็คงจะกินคาบต่อไปก็คงจะตัวนั้นล่ะ เบิดมื้อ มื้อนี้ก็อยู่กับอาหารที่นี้นะครับ
100 มื้อ หมด 100 มื้อ
เอาไว้ส่ำนี้ก่อน
เจอกันคลิปหน้า พบกันคลิปใหม่เด้อ มื้อนี้ก็คงลาไปก่อน สบาย
สวัสดีครับ